คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะกลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีนะคะหลังจากที่ทางด้านของพีเคปิยวัฒน์ค่ะพิธีกรแล้วก็นักแสดงชื่อดังนะคะได้มีการไปนั่งเปิดใจในรายการไทยรัฐทอล์คค่ะคุณผู้ชมทีนี้เขาก็ออกมาเล่าถึงเรียกได้ว่าชีวิตหลังหย่ากับอดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตณัฐชาค่ะโดยในช่วงหนึ่งนะคะที่ถูกชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงมากที่สุดเลยเห็นทีจะเป็นจังหวะที่พีเคยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานแล้วก็กลัวเรื่องนี้มากๆด้วยรวมถึงที่แต่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคนรอบข้างบอกว่ามันต้องแต่งตัวเองก็เลยแต่งในความคิดตอนนี้เนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะคะส่วนของเรื่องทรัพย์สินตอนนี้พีเคก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันค่ะว่าไอ้เรื่องไอ้สำหรับเงินส่วนตัวเนี่ยตอนนี้คือไม่มีเงินเลยสำหรับส่วนตัวคือไม่มีเงินส่วนในเรื่องที่รู้สึกผิดไหมหรือว่ารักครั้งนี้เนี่ยต่าง คนต่างผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งพีเคก็ส่ายหัวแล้วก็บอกว่าไม่โทษใครหมายถึงรักที่ผ่านมานะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าจากบทสัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะพอถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าทำไมพีเคต้องพูดว่าไม่เคยคิดจะแต่งงานตั้งแต่แรกล่ะพีเคเนี่ยควรหยุดให้สัมภาษณ์แล้วไปตั้งสติพูดให้ตัวเองดูแย่คือยิ่งพูดก็ยิ่งแย่คำพูดเนี่ยทำร้ายตัวเองสุดๆยิ่งออกมาพูดเนี่ยคนฟังยิ่งส่ายหัวจริงๆค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ